อัปเดตครับ อัปเดตสินค้าเข้ามาใหม่นะครับ วันนี้ก็ทำการขนย้ายสินค้าเข้ามาที่ร้านนะครับ 5 คันนะครับ สินค้าเข้ามาทั้งหมด 16 คันนะครับ ก็เข้ามาวันนี้ 5 คันนะครับ เป็น L 5018นะครับ วันนี้เข้ามา 2 คันนะครับ ชั่วโมงพันกว่านะครับ ชั่วโมงพันกว่านะครับ 2 คันนะครับ แล้วก็มี 3218 ครับ ชั่วโมงหลักร้อยครับ 1 คันนะครับ 170-80 ชั่วโมงนะครับ 1 คันนะครับ MU 49ครับ MU 49เข้ามา 3 คันนะครับคุณลูกค้า ตอนนี้กำลังขนย้ายเข้ามา 1 คันนะครับ MU 49นะครับ เข้ามา 3 คัน MU 57ครับ เข้ามา 1 คันนะครับ รถเกี่ยวครับเข้ามา 3 คันนะครับ <laughs> เป็น DC 93 DC 70G นะครับ เข้ามา 3 คันนะครับ มีอะไรอีก <laughs> ก็สินค้าเข้าใหม่ครับ อัปเดตให้ดูนะครับ ก็ดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะครับ สินค้าเข้ามาเติมแล้วนะครับ ก็ขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้าที่รอกันนะครับ อัปเดตให้ดูนะครับ ใครที่รอ MU 49อยู่ครับ รถขนส่งเริ่มขนส่งมาส่งแล้ว 1 คันนะครับ ก็จะทำการขนย้ายมาอีก ให้ครบเต็มจำนวนนะครับ เข้ามาดูได้เลยนะครับ จะจองคันไหนก็รีบจองเลยนะครับ <laughs> สินค้าช่วงนี้ราคาปรับขึ้นเยอะนะครับ ก็จะพยายามหามาเติมให้ลูกค้าให้ FC เช่นเคยนะครับ โทรหาเสี่ยอ้วนก่อนเดินทางนะครับ 087-2244023 081-3201227 นะครับ ศูนย์จำหน่ายรถแทรกเตอร์มือสองที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ สนใจรุ่นไหน ก็โทรหาเสี่ยอ้วนได้นะครับ เสี่ยอ้วนยินดีให้บริการยินดีรับใช้นะครับ ขอบคุณครับ